สวัสดีครับ วันนี้พามาดูแบตเตอรี่ ของนี่นะครับ GEL Deep Cycle นะครับ 12 โวลต์ 100 แอมป์นะครับ เป็นแบตเตอรี่เจลนะครับ ที่ผ่านการฟื้นฟูนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นข้อมูลเดิมมาดูผลข้อมูลเดิมที่จดไว้ก่อน ตั้งแต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับ 2563 นะครับ แรงดันอยู่ที่ 12.60 โวลต์นะครับ ค่าประสิทธิภาพแบตนะครับอยู่ที่ 101 นะครับ ccA ค่าความต้านทานนะครับอยู่ที่ 26.83 มิลลิโอห์มนะครับ นี่ดูสภาพแบตนะครับ <coughs> นี่นะครับ ขั้วก็ ใกล้จะขาดแล้วนะครับ เนี่ยสภาพมาแบบขี้ เขาเรียกว่าขี้เกลือนะครับ เคลอะเลย อันนี้ฟื้นฟูแล้วทดสอบ นะครับ กับหลอดไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด 40 วัตต์มา แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาวัดนะครับ ค่าความถ่วงจำเพาะวัดค่า ประสิทธิภาพให้ดูนะครับ กับข้อมูลเดิมเทียบกับข้อมูลใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับใช้เคมีเวคเคนนะครับ ในการ ฟื้นฟูนะครับ คือร่วมกับการฟื้นฟูนะครับเรามาดูตอนนี้ผมคีบขั้วลบไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดู เดี๋ยวนะครับขั้วบวกสักครู่นะครับ โอเคขั้วบวกอยู่นี่ นะครับเรามาดูกัน นะครับ นี่นะครับรอสักครู่ครับกำลังเทส นะครับนี่ข้อมูลล่าสุด ที่อัปเดตนะครับ ขึ้นมา 455 ccA นะครับ แรงดันอยู่ที่ 12.67 โวลต์นะครับ ค่าความต้านทานอยู่ที่ 6.56 นะครับ มิลลิโอห์ม กูดแบตเตอรี่นะครับ นี่คือข้อมูลเก่าเทียบกับข้อมูลใหม่นะครับ นะครับ ให้เห็นกันจะๆทีนี้เรามาดูค่าน้ำกัน นะครับ เนี่ยทีละช่องเลย นี่นะครับ ช่องที่1นะครับ เข้าเหลืองนะครับ หรือน้ำเข้มนะครับ ประมาณ 1,300 อุ้ยโทษทีครับ เข้าเหลือง 1,250 นะครับ ถ้าสมมติว่าเหลืองจมนั่นคือเข้า 1,300 นะครับ เมื่อกี้พูดผิด นี่นะครับ ค่าน้ำ แต่ละช่อง นี่นะครับ 1,250 ครับผมช่องที่ 5 และช่องสุดท้ายช่องที่ 6 นะครับ นี่นะครับ เข้าประมาณ 1,250 ถึง 1,280 นะครับ โดยช่วงประมาณ นะครับแบตเตอรี่เก่านะครับอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ลองมาทำการกระตุ้นนะครับฟื้นฟู ค่าให้ ในการฟื้นฟูที่มีประสิทธิภาพและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแนะนำมานะครับอย่างที่บอกใช้ร่วมกับเคมีเวคเคนนะครับ จะทำให้การฟื้นฟู ได้รวดเร็วนะครับและเห็นผล อย่างที่ เห็นอยู่ณตอนนี้นี่คือลูกที่ไม่คิดว่าจะฟื้นขึ้นแล้วนะครับตัวนี้ นะครับโอเคขอบคุณครับ